มูลนิธิไวยวัต ณ เชียงใหม่ บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด บันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ที่ห้องประชุมภัตตาคารซังไห่หลง อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ นายจำรูญวิทย์ จันนรานนท์ และนายก่อพจน์ ชัยการ ในฐานะตัวแทนบริษัทฟุกเทียนเวิลด์จำกัด และนายไวยวัฒน์ ณ เชียงใหม่ ประธานมูลนิธิไวยวัต ณ เชียงใหม่ เพื่อบุคคลพิเศษ ได้ร่วมกันทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในโครงการ พัฒนาความรู้ด้านเกษตรอินทรีย์ สู่ชุมชนคนพิการ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วัตถุประสงค์เพื่อให้ความช่วยเหลือครอบครัวคนพิการให้มีอาชีพ มีรายได้ สามารถเลี้ยงดูคนพิการให้อยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุข และสร้างรายได้ให้ครอบครัวคนพิการให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น วลิศลาทินนา นิวร้อยแปด มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน
ประชาชนนะครับ ซึ่งเราคงเห็นว่าปัจจุบันเนี่ย พืชผักโครงการหลวงเนี่ยนะครับเป็นผักที่มีราคาสูงมาก แต่เราไม่ต้องไปมองว่าเขาเขาใส่อะไรนะครับ แต่มองตรงที่ว่าเมื่อเมื่อประชาชนได้บริโภคแล้วนะครับ ก็มีความรู้สึกว่าได้ได้ทานผักเกรด เอ นะครับ ทีนี้ในแนวคิดของมูลนิธิเนี่ยเราก็มองตรงที่ว่าเรามีครอบครัวคนพิการที่เป็นเกษตรกรนะครับ ในจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดต่างๆอยู่มากมาย ถ้าหากว่าเราให้ความรู้นะครับในเรื่องการปลูกผักอย่างถูกวิธีนะครับการใช้อินทรีย์แทนสารเคมีนะครับ แล้วก็ได้รับความรู้จริงๆจังๆออกมาเนี่ยนะครับ อย่างน้อยเนี่ยเกษตรกรที่เป็นคนพิการ ผู้ดูแลคนพิการนะครับ ก็สามารถผลิตนะครับผัก ผักอินทรีย์ให้กับประชาชนได้บริโภคนะครับ ซึ่งเรามองเห็นว่าอาจจะเป็นจุดเล็กๆก่อนนะครับ เป็นจุดเล็กๆที่ จะสามารถช่วยสังคมได้ ต้องเรียนตามตรงนะครับว่า พวกเราทุกคนนะครับถ้าหากว่ามองถึงในรุ่นพวกเรากันเองเนี่ย เราอาจจะครึ่งหนึ่งตอนเล็กๆเนี่ยอาจมีโอกาสได้ทานบริโภคพืชผักที่เป็นอินทรีย์ นะครับแต่พอปลายชีวิตเราเนี่ยนะครับสารเคมีมันเข้ามาได้ประมาณสามสิบกว่าปี